อืม ส้มบักนาว โอ้ สุดยอดพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องว่างไปสู้คู่สู้คนครับผม มื้อนี้อุ้ยเฮาขึ้นอยากกินส้มๆพี่น้อง อู้เบามากกับน้ำลายแตกพี่น้องเอาบรรยากาศทางหลังมาฝากพี่น้องมื้อนี้ ยังบ่ค่ำพี่น้องท้ายท่านพอดี มาแซ่บๆเอาบ่แม็กเด้อมื้อนี้ อุ้ยจิตจาดจิตจาดเลยมื้อนี้พี่น้อง แบบน้ำลายไหลน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้เลมอนเนาะพี่น้องเนาะได้สีเหลืองบ่มีบักนาวคือบ้านเฮาไหม <laughs> ได้เป็นบักนาวสีเหลืองสิพี่น้อง อุ้ยส้มแขวนะพี่น้องอยากกินแบบจี๊ดจ๊าดพุ่นนะ เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดครับผม เบิ่งเนี่ยโอ้ย น้ำลายแตกมากๆแซ่บๆน้ำว่าแม็กพี่น้อง พริกเกลือเฮาพุ่นนะ อืม ส้มบักนาว โอ้ สุดยอดพี่น้อง อื้อหือ ส้ม จี๊ดจ๊าดสะใจ เกลือกพริกข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ใช้หลายยังผสม อื้อหือ อื้อหือ อืม สุดยอดพี่น้องโอ้ อืมกินทั้งในมันเลย สวงวะสวงวะพี่น้อง โอ้ย เอาแบบสวงๆเลย เบิ่งดิล่ะ จิ้มพริกเกลือ อื้อหือ อื้อหือ สะใจ เมนูสะใจพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ หอมพริกผงข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ถือกันขนาดเด้อนี่ อือหือ อืม สดชื่นพี่น้อง โอ้ น้องเดี๋ยว เอาไปขออนุญาตเอามีดก่อน ลืมลืมว่าเอามีดมานำ ยัดหั่นกันเด้อพี่น้อง อืม โอ้ โอ้ คักคักมึงดูมือนี่ คุณนะพี่น้องเอ้ยมามามา เกือกเลย เกือกพริกเกลือ โอ้ย เบิ่งทีละครับ อือหือ อือหือ ส้ม อ๋อ ส่วงพี่น้อง ได้กินเนี่ยส้มๆสิโว้ อืม เอา มึงเนี่ย อืม มื้อนี้ บรรยากาศดีพี่น้อง มาทันนั่น แสงอาทิตย์ยังมาตกพอดีก็เลยได้ถ่ายข้างนอกให้พี่น้องเบิ่ง อือหือ อือหือ อือ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ น้ำมันไหม หมูย่างคักเลย อื้อหือ โอ้ สะใจพี่น้อง โอ้ สวง เอามือหน้ามือให้พ่อกันไหมพี่น้องมื้อนี้ คักแล้วมื้อนี้ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจว่าแม่ครับผมโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอานอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับผมเอาแม่ก็สวัสดีครับ